จะดีไหมถ้าได้เช็คเทคโนโลยี Volvo PHEV ประหยัด 83 km/l ราคาเริ่ม 6 แสน บาท อาจเข้าไทย 2 ปีข้างหน้า จับตาให้ดี ราคาเริ่มต้น 6 แสนกว่าบาท คือราคาในจีนเท่านั้น ไม่ใช่ราคาที่เคาะต้นทุนในอาเซียนหรือในไทย ไม่รวมภาษี แต่ถ้าอยู่ในจีนราคานี้ก็ถือว่าไม่แพงมากนักนะครับ ถ้าเทียบกับค่าเฉลี่ยของราคารถของที่นั่น โดยราคาจำหน่ายของรถรุ่นนี้จำหน่ายอยู่ที่ 135,800 ถึง 208,800 หยวน หรือประมาณ 612,000 บาท จนถึง 950,000 บาทนั่นเองครับ จีลี่หรือกีลี่ ผมก็ไม่แน่ใจว่าเรียกอันไหนถูกนะ แค่ฟังคำแรกอาจไม่คุ้นหูคุ้นตานะครับ แต่ถ้าจะบอกว่า Geely เนี่ยเป็นนายทุนให้แก่ Volvo และยังจะเข้าครอบครองกิจการของโปรตอนในมาเลเซีย มันก็น่าสนใจไม่น้อยเลยใช่ไหมล่ะครับ แล้วรถที่นำเสนอในวันนี้ก็คือเป็นรถยนต์ Geely หัวใจ Volvo Plug-in Hybrid และมีแนวโน้มว่าคนไทยก็น่าจะได้ใช้กัน เพราะ Geely ก็มีแผนที่จะบุกตะลุยตลาดอาเซียนอย่างจริงจัง แต่จะใช้แบรนด์อะไรทำตลาดนั้น ยังไม่ยืนยันนะครับว่าจะใช้ Geely หรือโปรตอนนะครับ รถคันนี้เขาเรียกว่า Geely xingyue นะครับ รถยนต์พื้นฐานของงานวิศวกรรม CMA Platform ร่วมกับ Volvo XC40 นั่นเอง ก็คือขับ Geely ก็เหมือนขับ Volvo แหละเนาะ ตัวรถของ Xingyue นี่นะครับ จะออกแนว Fastback Coupe Crossover คล้ายๆ BMW X4 ครับ เจ้า Geely xingyue เนี่ยมันมีรหัสว่า FY11 เปิดตัวไปแล้วเมื่อมีนาคม 2019 โดยทาง Geely นั้นเคลมว่ามันเป็นรถคันแรกที่ถูกสร้างขึ้นบนพื้นฐานของ CMA Platform ที่ร่วมมือกับ Volvo นั่นเอง มีแนวคิดการออกแบบตัวรถคือ การได้รับแรงบันดาลใจความลื่นไหลแห่งความปราดเปรียวของธรรมชาติ ที่พัดผ่านในชีวิต มีเส้นสายที่ดูพลิ้วไหว แล้วก็มีการใส่ใจทุกในรายละเอียด เพราะว่า Geely xingyue ถูกวางตัวเป็นรถพรีเมียมในราคาที่หลายคนซื้อหาได้นั่นเองครับ จุดขายของมันก็คือดีไซน์ที่ปราดเปรียวลู่ลม แล้วก็เป็นรถยกสูงขนาดนี้ แต่กลับมีค่าสัมประสิทธิ์แรงเสียดทานเพียงแค่ 0.32 เท่านั้น ฟังดูไม่เยอะมาก แต่ก็อย่าลืมว่ามันคือรถยกสูงนะเจ้านาย ถ้ามองด้วยตาเปล่าก็คือ Geely xingyue ทำผลงานการออกแบบได้ค่อนข้างดีมาก ทุกสิ่งดีไซน์ได้โดยง่าย แต่เน้นสัดส่วนตัวรถที่มีความสวยงามแบบรถสปอร์ตคูเป้นั่นเองครับ ภายในห้องโดยสารถือเป็นจุดขายของ Geely xingyue ก็คือภายในที่มีการออกแบบเป็น Starship Interior ที่เน้นการออกแบบสำหรับผู้ขับขี่โดยเฉพาะ ทำให้ได้รับ feel ของความเป็นรถสปอร์ตอยู่ไม่น้อยเลย ดีไซน์แผงแดชบอร์ดเป็นรูปปีกอสมมาตร และติดตั้งตำแหน่งของแผงหน้าจอสัมผัสตรงกลาง ขนาดระดับเดียวกับมาตรวัดดิจิตอลของฝั่งผู้ขับขี่ ขนาด 12.3 นิ้ว ให้อารมณ์คล้ายๆกับรถยนต์แบรนด์เยอรมันพอสมควร แผงข้างประตูดูประณีตราวกับศาสตร์แห่งการพับกระดาษโอริกามิ แผงคอนโซลเรียงเกียร์ดีไซน์ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเครื่องบินเจ็ต เบาะนั่งทำจากวัสดุหนัง Nappa และสาดสีแบบ two-tone จุดขายเด่นก็คือเทคโนโลยีอัจฉริยะ อาทิ มีระบบตรวจจับใบหน้าแบบ Face ID ที่ทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการ GKUI Geely Smart Ecosystem เมื่อนั่งบนเบาะนั่งผู้ขับขี่ เราก็สามารถสั่งงานได้ทันทีครับ ระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ได้แก่ ระบบ Intelligent Cruise Control และ Adaptive Cruise Control ระบบเตือนการเปลี่ยนเลน ระบบช่วยจอดอัจฉริยะ Geely ก็เหมือนแบรนด์รถยนต์จีนชั้นนำอื่น ๆ ที่พยายามจะชูจุดขายด้านความปลอดภัย ที่อาศัยเทคโนโลยีมาจากซัพพลายเออร์ชั้นนำของโลก ได้แก่ ระบบ ESP เวอร์ชัน 9.3 โดย Bosch ระบบเตือนจุดบอดขณะถอยหลัง ระบบช่วยเบรกฉุกเฉินด้านหน้าอัตโนมัติ ระบบเตือนจุดมุมอับสายตา ระบบจำกัดความเร็วอัตโนมัติ เมื่อมีป้ายการจราจรจำกัดความเร็ว ระบบเปิดปิดไฟสูงหน้าอัตโนมัติ เข็มขัดนิรภัยดึงรั้งก่อนเกิดการชน เป็นต้น สเปคเบื้องต้นของ Geely Xingyue มีความยาวตัวถังมากถึง 4,600 มิลลิเมตรเลยนะครับ กว้าง 1,878 มิลลิเมตร สูง 1,643 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ 2,700 มิลลิเมตร ขนาดตัวถังนี่คือสิ่งที่น่าสนใจ เพราะมันมีขนาดตัวถังที่เล็กกว่า และฐานล้อก็สั้นกว่า BMW X4 อย่างเห็นได้ชัด ถึงแม้ว่าแบรนด์ Geely เทียบชั้นอะไรไม่ได้กับ BMW เลยก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นการวาง positioning ของตัวเองได้ชัดเจนโอเคระดับหนึ่งเลยครับ Geely Xingyue มีให้เลือกเครื่องยนต์ถึง 3 เกรดด้วยกันนะครับ ได้แก่ เกรดที่ชื่อว่า 300T จะติดตั้งขุมพลัง Mild Hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 3 สูบ 1.5 ลิตร Direct Injection Turbo ให้กำลังสูงสุด 187 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 300 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 200 กิโลเมตรต่อชั่วโมง มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงประมาณ 17.8 กิโลเมตรต่อลิตร จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ Dual Clutch แบบเปียก เกรด 350T ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 2.0 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบ ให้กำลัง 234 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 350 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 210 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่เกียร์ออโต้ 8 สปีด Aisin มีอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงไม่น้อยนะครับ 13.3 กิโลเมตรต่อลิตร และเกรด 400T เป็นเวอร์ชัน plug-in hybrid เครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตรเทอร์โบ 3 สูบ Direct Injection ให้กำลัง 254 แรงม้า มีแรงบิดที่ 415 นิวตันเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุด 195 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จับคู่เกียร์อัตโนมัติ 7 จังหวะ Dual Clutch Hybrid แบบเปียก มีอัตราสิ้นเปลือง 83 กิโลเมตรต่อลิตร ในเวอร์ชันแบตเตอรี่ 51 แอมป์นะครับ แล้วก็สามารถประหยัดน้ำมันได้ที่ 62.5 กิโลเมตรต่อลิตร ในเวอร์ชันแบตเตอรี่ 37 แอมป์ สามารถวิ่งในโหมดรถไฟฟ้า EV เพียวๆสูงสุดได้ 80 กิโลเมตร หากเป็นแบตเตอรี่เวอร์ชัน 51 แอมป์ และสามารถวิ่งในโหมด EV สูงสุด 56 กิโลเมตร หากเป็นแบตเตอรี่เวอร์ชัน 37 แอมป์ น่าแปลกใจว่าทำไมในเว็บไซต์ไม่ระบุกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าครับ เมื่อฟังแบบนี้แน่นอนว่าไฮไลท์สำคัญของ Geely Xingyue ก็คือเกรด 400T ที่เป็นเทคโนโลยีที่สามารถทำอัตราสิ้นเปลืองขั้นเทพขนาดนี้ แต่ของดีแบบนี้ก็น่ามีเรื่องฉุกคิดให้นิดนึงว่า รถยนต์ขุมพลังไฮบริดที่จับคู่เกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch ก็แอบสุ่มเสี่ยงต่อความทนทานไม่น้อย เพราะขนาดเมื่อ 7 ปีก่อน Honda ญี่ปุ่น เคยแนะนำ IDCD Hybrid เกียร์ Dual Clutch ที่มีการเคลมในญี่ปุ่นยกใหญ่มาแล้ว ทำให้ Honda ต้องยกเลิกขุมพลังไฮบริดจับคู่เกียร์ Dual Clutch แบบนี้ไป ก็ลุ้นหวังว่าระบบของ Geely คงพัฒนาให้ทนทานกันมาแล้วเนาะ สำหรับบทบาทของ Geely ในตลาด Southeast Asia นั้น เริ่มเข้ามามีบทบาทแล้วนะครับ เพราะในตอนนี้ Geely เป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ใน Proton Holding มากถึง 49.9% แล้ว นั่นก็เพียงพอทำให้ Geely มีบทบาทในการกำหนดทิศทางการพัฒนารถ และวางรากฐานของแบรนด์โปรตอนทั้งหมด น่าจะเป็นความโชคดีของโปรตอนที่บริษัท Geely เป็นบริษัทที่คิดเร็วทำเร็ว จึงมีการนำเข้า Geely Boyue จากจีนมากอบกู้สถานการณ์ก่อน โดยการเปลี่ยนชื่อขายในชื่อ Proton X70 เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2019 ซึ่งประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีมากในตลาดมาเลเซีย เพราะด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่ การออกแบบภายในที่โอเคครับ กับราคาจำหน่ายที่ไม่แพงมากนัก จึงทำให้มีผลตอบรับที่ดีมากๆ และเมื่อเร็วๆนี้ทางโปรตอนก็เตรียมขึ้นสายการผลิต X70 SUV ขายดีของตนในโรงงานมาเลเซียแล้ว เปิดตัวในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นมา มาพร้อมกับราคาจำหน่ายที่ถูกลง ทำให้ชาวมาเลเซียต่างพากันจองโปรตอน X70 มากกว่า 7,000 คันภายใน 2 สัปดาห์หลังการเปิดตัว นั่นก็แสดงให้เห็นแล้วว่าลูกค้าน่าจะเชื่อใจกับรถยนต์จีนในยุคปัจจุบันมากกว่ารถยนต์ที่พัฒนาโดยชาวมาเลเซียทั้งคันแล้วครับ ทำไมโปรตอน X70 จึงสำเร็จมาก เพราะว่าในราคามาเลเซียแพงกว่า Honda BRV ที่นั่นเพียงแค่นิดเดียวครับ แล้วก็โปรตอน X70 เนี่ยให้กำลังแรงม้าสูงสุด 181 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 285 นิวตันเมตร เป็นใครก็ยากจะอดใจไหว ไม่อยากจะซื้อรถคันนี้ละครับ เพียงแต่ต้องวัดดวงเรื่องความทนทาน เพราะว่าแบรนด์ Geely เองยังไม่ได้เปิดตัวจำหน่ายในบ้านเราเลยนะครับ และรุ่นที่น่าจับตามองมากที่สุดก็คือ Geely Coolray รถ BSUV Style Sport ที่พัฒนาบนพื้นฐาน BMA Platform ร่วมกับ Volvo ซึ่งจะเปิดตัวในมาเลเซียปีนี้ และอาจจะขึ้นสายการผลิต CKD ภายในปี 2021 และเจ้า Geely Xingyue คันนี้ก็น่าจะมีลุ้นขึ้นสายการผลิตในมาเลเซียด้วยเช่นกัน สำหรับโอกาสที่ Geely จะจำหน่ายในแบรนด์โปรตอนนั้น ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ เพราะได้ยินมาว่าทาง Geely กำลังเจรจาเฟ้นหาตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในไทย และยังแอบซุ่มดอดให้ดีลเลอร์แบรนด์เล็กๆหันมาลงทุน Geely ด้วย แต่คาดว่าจะเปิดตัวแบรนด์ Geely ทันปีนี้ไหม อันนี้ต้องลุ้นกันนะครับ ไม่รู้ว่าแฟนๆ Kitsguy นั้นคิดอย่างไรกับรถ Geely ยุคใหม่เนาะ หากใครชื่นชอบข่าวสไตล์นี้โปรด Subscribe ช่อง Kitsguy ขอบพระคุณอย่างสูงครับ